เริ่มเลย
แนะนำตัวหน่อย
รับบท
อ๋อ
ครับอ่า
ฐิสาค่ะ ก็ในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็รับบทเป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ
ราศีจุฬาลักษณ์นะคะ character เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ค่ะ character ท่านจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมค่ะ เป็นเอ่อผู้หญิงที่อยู่ในรักหลายเศร้า
อื
มีรักหลายเศร้า
มเศร้าไหนบ้างคะ
แต่ว่าขอไม่เฉลยค่ะ
อ่า
ต้องต้องไปดูว่าจะเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
อืมแต่มันเหมือนมี spoil ว่าจะเป็นจะเป็นคู่จิ้นกับคุณแอนนาหรือยังไงคะมันมีมันมีสปมันมี
แอนนาเสือ
spoil ออกมาเล็กน้อย
เอ๊ะหรือว่านะ
จิ้นกับเท้าทอง
อาจจะใช่หรือว่าจะไม่ใช่
สามคนนั้นเป็นใครคือตัวหลอก
เอ๊ะหนูขอกลับไปอ่านบทอีกทีได้ไหม <laughs> เริ่มงงแล้วว่านี่เรื่องไหนกันแน่นะ
อ่า
เออ
ค่ะ
หลายๆคนเขาแซวค่ะคู่ว่าว่าจะเป็นคู่คู่ที่สี่
ค่ะอ๋อไหนๆก็มีวายสาม
ในไหน
เออ
คู่แล้ว
ในไหน
มีวายสามคู่แล้วเรา
ใช่ไหม
อ่า
เป็นยูริอีกคู่หนึ่ง
อ่ะไม่แน่
อ่า
เลยเหรอเท้าทองกี่ม้ากับเท้าทองกี่ม้า
เลยเลยเหรอ
เรื่องเราจะออกมาเป็นยังไงนะ
อ่า
เป็นบทประพันธ์ใหม่ใช่ไหม
เออ
อืม
ด้วยความที่บทบาทนี้ไม่ได้มีในเวอร์ชันไหนๆเลยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
กับการทำการบ้าน
ก็ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็จริงๆก็คอยถามพี่ใหม่ตลอดค่ะว่าอยากจะให้ตัวของท่านของท่านท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่าคือเรื่องของท่านเนี่ยอย่างตัวฐิสาก็มีอ่านอ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แต่ว่า
แวน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ได้
นึกว่าอยู่นึกว่าอยู่บนถนนนะเออ
โอ้ยปล่อยเขา
ได้อย่างอย่าง
อ่ะ
อ่า
เรื่องราวของท่านเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเอ่อในประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แต่ว่าการตีความของในในละครเนี่ยอาจจะออกมาประมาณนึง
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
ประมาณประมาณไหน
ก็คือเป็น เขาอุตส่าห์เรียก
หนู spoil ไม่ได้ไงแต่ว่าก็
อ่า
ก็คืออิงจากประวัติศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
อืมได้เห็นว่าอยู่กับรักหลายเศร้าเพราะว่าชีวิตค่อนข้างที่จะทรหดอดทนมากสำหรับบทบาทนี้
ใช่ค่ะ ก็ก็ดราม่ามาอีกแล้ว
โอ้
อุ้ย
ใช่ดราม่าแน่นอน
ย แปลว่าหนีดราม่าไม่พ้นใช่ไหมฐิสา
เนาะ
เออ
จริงๆเรื่องนี้เอาจะออกแบบ rom-com อะไรอย่างงี้ปะแต่ว่าฝั่งเราก็คือดราม่า
เออ
ไม่เราดราม่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
คู่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะคู่อื่นอาจจะมีบ้างแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยจะแบบทางดราม่ามากกว่า
เออ
อ่า
โห เราน้ำตาท่วมน้ำตาท่วมจอแน่พอพอเท้าสี่จุลลักษณ์ออก
ต้องรอดูค่ะต้องรอดูเอาอย่างนี้ละกันว่าไม่แน่ใจว่าคนดูจะเชียร์ให้เราคู่กับใครก็ต้องไปรอ
อืม
อืม
ดูว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้คู่กับใคร
แล้วเราเชียร์ตัวเองคู่กับใคร
คู่กับท้าวทองกีบมาหรือเปล่าเอาไม่ใช่
เออ แล้วเราแอบเชียร์คู่ไหนไหมตอนนี้
อ่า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 
จริงๆสามคู่เขาก็มีความน่ารักในแบบแบบของตัวเองนะ
อ่า
อืม แล้วคู่ของเราอ่ะ
เป็นมัมหมี่คู่ไหนละตอนนี้ดีกว่า
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง
อ่าอ่า
เออ
ค่ะ
อ่าอ่าแล้วคู่
ยังยังจริงๆยังเพิ่งเริ่มเปิดกล้องไปไม่กี่คิว
อ่า
อาจจะขอดูเคมีนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะเชียร์คู่ไหนดี
อ่า
เออ
แต่ว่าแต่ละคนก็น่ารักกรุบกริบกันทั้งนั้นเลย
แล้ว เออ
กับตันเรือที่สามมาแน่นอน
<laughs> ไม่แน่ไม่
เตรียม
อ่าแล้วเรือเราล่ะพายเริ่ม
แน่ค่ะ
เออ
พายได้ไหม
เรือเราอ่ะ
เรือเราออกออกพายได้หรือยัง
เอาอย่างนี้คือ จะพายคู่กับใครดีกว่าเพราะว่าเยอะมาก
อุ๊ย
<laughs> ในเรื่องเพราะว่าเยอะ
อุ้ย
มีตัวเลื
มีตัวเลือกเหรอ
ใช่ในเรื่องมีตัว
อก
เธอมีตัวเลือกเออ
เลือกเราก็เลยเอ๊ะเราจะเป็นหัวเรือเราจะพายคู่กับใครดี
อืม
อาจจะให้แฟนๆคอยคอยพายก่อนอะไรนะคะ
อืม
สามสามคนมาเรียงหน้ากระดานเมื่อกี้ตัวเต็งคือใคร
ค่ะ
ตัวเต็งตัวเต็ง
หนูไม่ spoil ไม่ spoil ได้ไหมหนูไม่แน่ใจเขาน่าจะยังไม่ให้ไม่ให้
อ่ะไม่ไม่ในมาในความหมาย
ในคนในความ
ไม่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 ในในในอ่า
ในความหมายของตัวเองถ้าตัวเองต้อง
เออ
อ่า
คิดอ่ะ
ถ้าเป็นฐิสาจะเลือก
อ่า
ถ้าฉันเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าฉันเลือกได้
ใคร
ถ้าฉันเลือกได้ฉันจะไม่ขออยู่ในความรักแบบนี้
นี
โอ้ย
ดราม่า
่
เรา
มาก
ว่ามันปวดร้อง
สุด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 
ใช่เพราะว่าดราม่าไง <laughs> เพราะดราม่าไง
ดราม่า
ในเรื่องอะดราม่า
เอ
ใช่
เออ
อ
ไม่อยากเศร้าไม่อยากเศร้า
เป็นหญิงแกร่ง
ใช่แต่เราเป็นหญิงหญิงแกร่งแล้วก็เอ่อท่านแบบมีความฉลาดหลักแหลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงเป็นไงบ้างได้กลับมาเล่นพีเรียด อีกรอบ
ตื่นเต้นนะคะ
เออ
เหมือน เหมือนมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นนักแสดงใหม่เลยอะ <laughs> เวลาเข้ากองรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วพอยิ่งเป็นพีเรียดคือทุกอย่างแบบ
เออ
มันจะแบบเกรงไปหมดเลยค่ะ
เออ
ใช่ในเรื่องแบบพออ่านบทแล้วคือ ความพีเรียดอะเนาะมันจะมียากในเรื่องของบทที่เราจะต้องพูดพูดเอ่อราชาศัพท์พูดพีเรียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อย่างตัวท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็จะมีในเรื่องของแบบการแต่งกลอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะยากไปอีก
อืม เจ้าบทเจ้ากลอน
ใช่
คิดถึงทำให้หวนคิดถึงเจ้านางเรนุมาศไหมฮะ
ยากกันคนละแบบเลยค่ะเรื่องนี้ก็ยากแต่ว่า
เออ
character ไม่เหมือนเจ้านางเรนุมาแน่นอน
เออเพราะอันนั้นเราเราเป็นฝ่ายเราเป็นคนถูกยอมเนาะฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ ใช่ค่ะคนดูก็เรื่องนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
แต่รอบนี้ เออตอน
แต่เราก็เป็นฝ่ายถูกกระทำเหมือนเดิม
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก
หรือลูกคู่ต่อสู้
ไม่เฉลย
หรือเราจะสู้
ก็เอ่อรอดูนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ที่จะห่างงานแสดงไปกี่ปี
เห็น
แค่ปีเดียวเองค่ะปีที่แล้วปีที่แล้วที่ยังไม่มี
อ๋อ แต่เหมือนนานเนาะแต่จะดูเหมือนนานมาก
เออ
เอออาจจะเป็นเพราะเหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้มีแบบภาพเราอยู่ในกองละครหรือว่าเราทางหน้าจอเลยในปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเพิ่ง
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเราได้ยินเสียงอยู่
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เออปีที่แล้ว
อ่ะตามพี่แล้ว
ใช่ปีที่แล้วเพิ่งออกมาเป็นฟรีแลนซ์เองอะค่ะก็เลยอาจจะแบบ
อ่า
เหมือน จริงๆก็มีการคุยโปรเจกต์ นู่นนี่นั่นมาบ้างค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่ลงตัวก็มาลงตัวในปีนี้ก็คือเริ่มเข้ากองละครแล้วอืม
อ่า อ่าแล้วโปรเจกต์อื่นๆล่ะ
จะมีอีกไหม
ก็ติดต่อมาได้ค่ะ
อ่า
ครึ่งปี เอ่อก็ยังคิวได้อยู่นะคะตอนนี้ยังต้นปีอยู่ยังติดต่อมาได้
ไม่แต่ว่าครึ่งปียังได้อยู่แสดงว่าครึ่งปีแรกเต็มแล้วเหรอ
ก็ก็คือ
คิว จะไปจ้างงานน้องก็เพิ่มเนาะนะ ถามคิว
เพราะว่าหนูไปด้วยได้ปะ พ่อความรักกันไปแล้ว
ก็คือครึ่งปีแรกเป็นคิวของบุพเพ
อ่า
ค่ะ ตลอด
เออ
คือก็คือ
ได้เลย ก็คือเอ่อ
มันอยู่แถวพระประแดงสมัยสง
จะไปไหนอะคะ
อยู่
<laughs> พี่จะรีบไปไหนคะ
อยู่กับเรือต้องเข้าใจอยู่กับน้ำเข้าใจ
ก็คือเอ่อคิวบุพเพเนี่ยให้เป็นหลักแน่นอนอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างปลายปีที่แล้วมีแถลงข่าวที่จะเป็นละครสั้น อันนั้นก็เราก็แบบ ที่เล่นกับพี่พี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายตอนอยู่ยังยังไม่ได้เริ่มถ่ายเริ่มถ่ายปีนี้เหมือนกันค่ะ ใช่ก็ก็จะแบบในช่วงต้นปีนี่แหละค่ะ ที่จะเริ่มถ่ายทำ
แต่ก็ยังมีคิวรับได้อีก
ก็ยังมีคิวรับได้อีกค่ะ
แอบแอบถามซัมเมอร์หน่อยซัมเมอร์เมื่อก่อนทุกทีมันยังไม่มีออนไลน์อะสาวๆบางคนอาจจะแบบ นุ่งน้อยห่มน้อยขึ้นมาเซ็กซี่แบบทะปฏิวัติตัวเองหลายๆแบบอะไรเงี้ยเรามี
ค่ะ ค่ะ แต่ไม่ใช่เราแน่นอน
เออเราเราเรามีคนติดต่อมาแบบอะไรอย่างนั้นไหมไหมถ่ายแบบแบบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นปกกันช่วงซัมเมอร์อะไร
ค่ะ อืมไม่ไม่มีนะคะ
อืม
เราขึ้นไอจีไว้ล่ะ
ด้วยความที่
อ่า
ไอจีเราไหม
มันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราด้วยไง
อ่
อ่า
ใช่มัน
า
เรียบร้อยเราเรียบร้อย
เพราะเพราะว่า
อาจจะไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของเรา
อ่า
มันจะรู้สึกว่ามันฝืนมากเกินไปอะไร
อ่า
อ่
อย่างเงี้ย
อ่า
า
เราขอเป็นแบบอย่างนี้แหละ
อ่า
อ่า
จริงๆเขาจะมีสดสดค่าตัวมานะแบบเป็นเลขหลายหลักเลยเวลาแบบเอ้ยนางแบบแบบ ช่วงซัมเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ของที่สามไม่ไม่ได้มีนะคะ
อืม
อืม
อย่างอย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะรู้ว่าเออมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับเราใช
ไม่รับ character เราเป็นแบบนี้อ่า
่ ใช่ค่ะ
อาจจะอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อ่า
แล้วอย่างบทล่ะในเรื่องแต่ละเรื่องเพราะอย่างเดี๋ยวนี้บางทีมันอาจจะเป็นแบบยูริหรือแบบ
ค่ะ
เอออาจจะเป็นแบบบทแรงขึ้นบทอะไรอย่างเงี้ยเออเรามองยังไงกับการ challenge ตัวเองหรือว่าแบบยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยพลิก character ไหม
ค่ะ
แบบนางเอกร้ายๆอะไรแบบเนี้ย
อือหือ
อืม
ก็จริงๆในเรื่องของละครเราก็ยังอยากรับอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นด้วยด้วยเหมือนกันล่ะค่ะด้วยความที่แบบว่าพอมาเป็น
อืม
Freelance แล้วเนาะเราก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลายบทที่ยังแบบว่ายังไม่เคยได้เล่น
อืม อืม
หรือว่าเอ่อ หลายหลายแนวของละครที่ เอ๊ะที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยก็ลองแบบลองติดต่อหรือว่าลองคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อืม
อืม
เพราะเพราะบทนางเอกสู้คนเดี๋ยวนี้ก็ character แบบนี้ก็มีหลากหลายมาก
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆการการแบบว่ารับละครหรือว่าเล่นละครเรื่องหนึ่งเนี่ยคือขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะเนาะมันไม่ใช่ว่าแบบสมมติว่าติดต่อมาแล้วปุ๊บเรารับแล้วเราจะได้เล่นเลยอะไรเงี้ยค่ะคือมันอาจจะแบบว่า หลากหลายทางทั้งแบบเอาฝั่งเราฝั่งทีมคือ คือขั้นตอนมันเยอะอะค่ะ
แล้วในเรื่องของ จี แอล ล่ะ
ค่ะ
ที่สามมีโอกาส
ก็ถ้าถ้ามีก็ติดต่อมาได้ค่ะหมายถึงว่าถ้าสนใจนะ
อ่า อ่า
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่แบบโปรเจกต์ บี แอล เนอะแต่ จี แอล ยังยังยังไม่ได้อยู่ค่ะ
ยังไม่ได้อยู่แต่ในอนาคตก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะรับค่ะ
ก็ไม่ อ่าบทแบบไหนที่เราสนใจคะ
ต้องลองต้องลองดูภาพรวมของละครแล้วค่ะ
อ่า ในฐานะที่เราเองก็เป็นสาวเอก
ค่ะ
วายเนาะแล้วเราก็เคยจิ้นนู่นนี่มาก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามองวงการ จี แอล กับ บี แอล ยังไงในสถานการณ์ช่วงนี้
ค่ะพี่สาวว่า มันเป็นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนสังคมแล้วก็ยุคนี้มันเปิดกว้างมากๆแล้วอะค่ะมากขึ้นสำหรับแบบไม่ว่าจะเป็น บี แอล จี แอล หรือว่า คือทุกอย่างนะตอนนี้เขาไม่ได้ไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัดอะไรแล้วอะค่ะ
อืม
พี่สาวว่ามันเป็นอะไรที่หลากหลายแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆ
อืม
ให้กับนักแสดงแล้วก็ให้กับคุณผู้ชม
อืม
ทั้งทั้งแบบว่าทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยซ้ำถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นโอกาสดีๆค่ะ
อืม
ที่จะทำให้คนได้รู้จักแบบว่า นักแสดงของเรามากขึ้นเนาะคือเพราะว่าณตอนนี้ทั้งฝั่งแบบ บี แอล แล้วก็ จี แอล อะเราแบบว่ามีนักแสดงที่แบบไปดังในต่างประเทศกันเยอะมากเนาะเราก็แบบดีใจกับทุกๆคนที่มีโอกาส ได้ได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับโอกาสแบบใหญ่ๆที่ทำให้แบบว่าต่างชาติรู้จักเมืองไทยมากขึ้นอะ
แล้วตัวเราล่ะถ้ามีโอกาสได้เล่น จีแอล
ค่ะ
อยากร่วมงานกับใคร
อุ๊ย
ในอนาคตข้างหน้าอะไรแบบนี้
ยัง เอ่อณตอนนี้ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ค่ะถ้าก็ถ้าแบบว่า
อ่า อ่า
คือถ้าถ้าได้เจอคู่ part partner ที่แบบว่า
อ่าฮะ
เออเรา happy แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันอะฐิสาว่าแบบมันก็คงจะดีมากๆค่ะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
เพราะว่ามันก็จะแบบเป็นแพ็คคู่เนาะ
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
เราก็แบบต้องคุยกันแบบเออลงตัวเรารู้สึกว่าสบายใจที่จะอยู่
แล้วเราจะเป็น
อ่าฮะ
ด้วยกันอะ
แล้วเราอยากเป็นพี่นางเอกหรือน้องนางเอกนะ
อ่า อยากเป็นพี่สาวคนสวยหรือว่าเป็นน้องหมาเด็ก
อืม นั่นน่ะสิคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีศัพท์อะไรนะเราจะต้องเราจะต้องเป็นเมะหรือเราต้องเป็นเคะคะ
เออ
<laughs> ใช่ไหม
เออ
ใช่
นั่นน่ะสิยังยังไม่แน่ใจเลยอะ
อ่ะอยากอยากอยู่โพซ้ายหรือโพขวา
ต้องรอดู
ซ้ายอยู่แล้ว
มึงให้เขาเล่น
ซ้าย
ทรง
เลยละ
ใช่ไหม
ที่สา
กัน
เออ
ทรงที่สาไงก็ซ้าย
ใช่ไหมมีแต่คนบอก
หวานขนาดนี้ต้องซ้าย
เหรอคะ ซ้าย แล้วขวาเป็นยังไงอะคะ
ขวาก็ต้องนิดนึง
อ่า
อ๋อ
อ่ะสุดท้ายขอถามเรื่องกระแสเพลิงพระนางที่เขาจองกับรีเมครู้สึกไงบ้าง
ค่ะ จริงก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นแทนแทนนักแสดงแล้วก็ทั้งคนดูด้วย
อืม ครับ
เพราะว่ามันก็จะเป็นภาพใหม่ๆแล้วก็เวอร์ชันใหม่ๆอย่างเราอ่ะก็พอในในณปัจจุบันเราก็จะเป็น part ของแบบคนดูแทนเนาะเราก็รู้สึกว่า พอมันได้มา on ในอีกช่องทางหนึ่งอะมันก็จะเป็นภาพใหม่ๆน่าจะเป็นการเล่าเรื่องใหม่ๆด้วยซ้ำค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแทนทุกคนนะคะ
อืม เออ เห็นว่าจะเป็นออกภาพยนตร์ด้วย
อ๋อเหรอคะอืม
เออเราคิดว่ามันจะน่าจะแตกต่างมาก
น่าจะแตกต่างเลยค่ะ
เพราะตอนนั้นเราก็เป็นรุ่นลูกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากกลับ ร่วมไหม
จริง ๆ ก็อยาก
เออมีบทไหนที่เราอยากเป็นไหมพระองค์เจ้านางองค์ไหน
โอ้โหรอบที่แล้วเราเรนุมาศเนาะ
เออเรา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 เรียนมาก
เราก็อยากแบบไปสู้คนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอืมแต่แต่รอบนี้เขาคงถ่ายกันแบบจะปิดกันแล้วแหละ
อนันทิพย์เลยไหม
ใช่ไหมแต่เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่รอดูเหมือนกัน
ครับ
ทั้งคือเรื่องของแบบว่าทั้งภาพทั้ง production การการเล่าเรื่องเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นอะไรใหม่ๆใหม่ๆหมดแหละค่ะ แล้วก็ ที่อยากดูด้วยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของแบบเสื้อผ้าการแต่งตัวใช่ costume ที่แบบวิอยากอยากอยากรู้ว่าในเวอร์ชันเนี้ยเขาจะตีความเป็นแบบไหนเหมือนกัน
เออคอสตูม อ่า
เพราะว่าในเวอร์ชันเราก็คือแต่งตัวแน่นมาก <laughs> เครื่องหัวแน่น
<laughs> เออ
ใช่เวอร์ชันนี้ก็รอดูค่ะรอดูรอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
แล้วมีเจ้านางองค์ไหนที่อยากจะเป็นไหมนอกจากเรนูมาศ
เป็นปิ่นมณีดีไหมเจ้าพี่
หรอ เอาคืน
โหดร้ายโหดร้าย
สุดท้าย
ค่ะ
หรออ่ะถ้าเลือกได้ระหว่างอนันทิพย์กับปิ่นมณี กับเสคระและตองนวล และริมบึง
โอ้โห เป็นปิ่นมณีแล้วกันค่ะเพราะอันนั้นทิพย์แบบ
เออ
ชีวิตเหนื่อยมาก
<laughs> วันนี้
<laughs> เจ้าแม่พี่อ้ำ ตอนถ่ายแล้วคิดถึงย้อนตอนที่พี่อ้ำถ่าย
เออ
พี่อ้ำเหนื่อยมาก
ปิ่นมณีดีกว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะโหดโหดเลย
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องแสกับจันนี่ยัง
ค่ะ
ยังมีงานติดต่อเข้ามาไหม
เออยังจิ้นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมี มีไปถ่ายมาแล้วจะเป็นสี่โพธิ์ดำ
อืมรายการ
เดี๋ยวใช่ใช่ค่ะ
อ่า
น่าจะได้ดูเดี๋ยวเร็วนี้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่า on อี พี ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เราได้ร้องเพลงได้เห็นฐิสาร้องเพลงไหม
อย่าคาดหวังกับการร้องเพลง <laughs> เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนละครมัน
ละครเพลง musical
ใช่ละครเพลง แต่ว่ารายล้อมไปด้วยตลกทั้งหลาย เราก็ขอโทษขอโทษนะที่นี้ด้วย ถ้าสมมติว่าคนดูจะคาดหวังกับการร้องเพลง คาดหวังในงานอื่นแทนนะคะ จะตั้งใจร้องกว่านี้
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมเป็นไงบ้าง
ค่ะสนุกค่ะสนุก เพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนอย่างแบบตั้มพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าพอทำงานแล้ว เรา เราตลก
<laughs> ก็คือโดย
ค่ะคือสนุกสนุกคือแบบ
มวลโดยรวมคือเฮฮา
ปล่อยจอยๆเลยค่ะ ก็คิดว่า ขอฝากอีกตอนนึงละกัน ให้ทุกคนแบบแฟนๆรายการฝากรอดูด้วย
ครับผม
แล้วแฟนๆเขาก็ยังตามจิ้นเราคู่เราอยู่
ค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ จริงก็น่ารักนะคะ เพราะว่าเท่าที่เจอ feed feedback ก็คือแบบเออน่ารักกันทุกคนเลยก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แหละค่ะก็ มันก็เป็นอะไรที่แบบที่น่ารักที่มัน ไม่ได้ไม่ได้ เจอกันนานมากๆ แล้วก็สามารถกลับมาเป็นแบบเพื่อนกันคุยกันแบบเนี้ยแล้วมันพี่สาวว่ามันมันน่ารักอะ
ตำนานเนาะตำนาน
แต่เด็กๆสมัยนี้ก็อาจจะแบบอะไรหรอไม่รู้เราหรือเปล่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
อินเสิร์ตนะถ่ายภาพอีกไหม อ่ะถ่ายหน่อย
เราเพิ่มพระนางเขา